โอ้แล้วโอ้ยฝ่าเอ้ยฝ่าตั้งซอบ่ลอลัน โอ้นอพ่อเอ้ยมาบัดนี้เสาคำนั่งมาจากคณนาเรื่องอีตาพ่อใหม่เมียเล่าตายนี้จากลูกกับลูกน้อยน้อยนุ่มกับบอทันปางมีบุตาตีควันเฮือนนั้นพ่อนั้นตินเป็นหม้อไปใส่ก็หานเยงยังไปใส่บ่ท่านวิเกตหัวกะเซลมนางลงปีที่เราเป็นหม้อเมียก็ตายป้าปล่อยให้เราเลี้ยงลูกน้อยนั้นเวนเอ้ยจังแม่นกำ เกิดเป็นมือลูกปัดแอวหานมลูกผู้จ้าบ่ท่านเป็นบัดแอวรังทั้งให้ผู้ที่มันจะได้ก็ทำหาตั้งแต่แม่พ่อก็ปากบ่ได้น้ำตาย่อยอยู่บ่เศร้าย่ำมือเศร้าพ่อก็ลูกดังไฟป่าบุดไปผากพ้อยแพ้ตุ่มย่อยองเขาไปหาเอาผู้เขามาลูกพระเต้นปองห้องมาให้แอวกินเขาบ่ท่านได้หนึ่งลูกพระแดววันหลัง ที่กินอย่างแม่นอพอบ่มีนมแล้วท่านว่าอยากกินข้าวของไฟหอกะกอลูกเอ้ยไปขอนมเพื่อนเหลือเตียนนั้นยังบ่เป็นจะเป็นถูกบ่เบนเว้นบ่ยังแน่ ลูกบ่มีหยังกินพ่อไปหากะบ่ได้มีแต่พุ่มไฟให้มือส้มจมลูกอ่อนผู้ที่ปากจอยจอยก็เพื่อข้างแม่นจังหลังนา ไปพอห้วยไปหับแม่พ่อมาพ่อก็มือที่ท่วงเกินก็หายหิวหายไปหับใส่เนล่ะแม่บ่มีทั้งมาเพิ่นตายนี้จากพ่อลูกยังให้หล่อหล่ออ้อยไว้แม่นบ่เศร้าโอ้หนอพอที่ตายป่าเจ้าบ่มียังนำเพิ่นดอกลูกเอ้ยเขาว่าท่านได้หนึ่งเสียว่างไปบัดอีดูมีแต่ผู้ให้ยังลบไปลบมา แล้วพะลบมานั่งเมื่อแต่นั่งแล้วพันลมไปนอนกิงเตือนก็หาย